สวัสดีครับ เพื่อนๆที่ติดตาม YouTube ผมทุกคน ผมขอโทษนะครับที่ ไม่ได้ลงคลิปนานเลย คือมันมีเรื่องแทงใจนิดหน่อยนะครับ คือ ผมอยากจะมาบอกเพื่อนๆทุกคนหรือน้องๆเนี่ย มันมีน้องๆหลายคนที่เข้าไปทักใน Facebook ผมนะครับ ว่าทำไมพี่ไม่ลงคลิปเลย พี่เป็นอะไรทำไมพี่ผอมลงอีกแล้วอะไรเงี้ย หลายคนสงสัยใช่ไหมครับ ผมจะมาบอกเลยนะครับ วันนี้ คือว่า ผม ได้เลิกกับแฟนไปนะครับ คือเป็นเวลาประมาณสัก6 เดือนหรือเปล่า ประมาณ6 เดือน7 เดือนประมาณนี้แหละ คือตอนแรกผมทำใจไม่ได้ ผมก็ <laughs> ยังทำใจไม่ได้อยู่ ก็นะครับผมก็ หลายคนเคยเป็นนะครับ อารมณ์ที่แบบว่าท้ออะไรอย่างเงี้ย แล้วผมก็เป็นหนึ่งในนั้น คืออยากจะบอก รุ่นน้องหรือว่า รุ่นพี่ที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์อย่างนี้นะครับ ส่วนใครที่มีประสบการณ์แล้ว ผมขอไม่พูดถึงนะ คือว่าบางคนมันเป็นไม่เหมือนกัน อย่างผมเนี่ย มันอาจจะผิดที่ผมเองนะครับ ที่ว่า ไม่มีอะไรดีเลยสักอย่างนั่นแหละถูกแล้วนะครับ ที่เขาต้องไปนะครับผม ก็ไม่ว่ากัน มันเป็นความผิดนะครับ แต่อยากจะบอก น้องๆ หรือเพื่อนๆที่ติดตามอยู่นะครับ 6,000 คนนะครับผม ขอบคุณนะครับที่ยังอยู่ ใครที่ยังอยู่ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณที่ทำให้มีกำลังใจฟื้นขึ้นมานะครับ ขอบคุณ ขอให้ติดตามอย่างนี้ตลอดไป ผมจะทำให้สำเร็จนะครับผม อย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับ คือมันเป็นเรื่องที่พูดยาก และผมก็หายไปนานมาก หายไปประมาณเดือนหนึ่งนะครับผม ขอโทษนะครับ ขอโทษคนที่แบบว่าเขาชอบเราจริงๆ แต่เราไม่ ตอนนั้นเราไม่ได้โฟกัสเลย มีคนที่ติดตามผมจริงๆอยู่ประมาณไม่กี่คนหรอก 20-30 คนนะครับผม ก็ขอบคุณในส่วนนี้ด้วย อันนี้เรื่องจริงนะครับผม ขอบคุณที่ยังติดตามมันอยู่ คือ ผมเนี่ย มีเด็กๆชอบหลายคนนะครับ ก็เยอะพอสมควร แต่ไม่ได้ใส่ใจอะไรเลย ขอโทษด้วย ต่อไปนี้ผมจะตั้งใจทำให้มันดีขึ้นนะครับผม จะหันมาทำลงเกือบทุกวันนะครับผม ก็จะตั้งใจทำ ขอบคุณ ทุกคนที่ให้กำลังใจนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ เป็นที่พูดแบบเรียลๆไทม์ไปเลย ว่าผม ทีแรกผมรู้สึกท้อนะครับ ผมรู้สึกท้อมาก รู้สึกท้อว่าไม่อยากทำอะไรเลย ไม่อยากทำอะไร หลายคนคงเข้าใจ หลายคนก็ไม่เข้าใจ ไม่เป็นไรนะครับผม มันไม่ใช่ความผิดใครอยู่แล้ว มันอยู่ที่ตัวผมเอง นะครับผม ผม เริ่มมีกำลังใจที่จะทำได้ เนื่องจากมีน้องๆทักไปว่าพี่ ลงคลิปหน่อย โอเคนะครับผม ผมอยากจะมาบอกตรงนี้เลยว่าขอบคุณมากที่ยังอยู่นะครับผม ที่ยังจำกันได้นะครับผม ก็ พี่จะพยายามทำตามคอมเมนต์น้องๆแล้วกัน หรือเพื่อนๆที่คอมเมนต์มาว่าอยากให้ผมทำอะไรนะครับผม ขอบคุณจริงๆนะฮะ คือ ตอนนั้นมันไม่มีอารมณ์ลงจริง หลายเดือนอะ ผมพยายาม หลอกตัวเองก็แล้วอะไรก็แล้ว มันไม่มีกำลังใจที่จะทำอะไรเลยนะครับผมไม่มีสักอย่าง ไม่มีแม้แต่นิดเดียวนะครับผมแต่ตอนนี้เริ่มมีแล้วเริ่มมีไฟแล้วที่ยัง มีคนจำเราได้ มีคนรู้สึกดีกับเราอยู่นะ ขอบคุณส่วนนี้ด้วยนะครับผม ก็ ไม่พูดอะไรเยอะนะครับ เสียดายตัวเองที่ ไม่รู้สึกตัวให้เร็วกว่านี้ นะครับผม ขอบคุณทุกคน คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่สั้นมาก แต่ผมก็บอกความจริงในใจนะครับผม ส่วนเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นผมขอไม่พูดนะฮะก็ ขอบคุณจริงๆ เดี๋ยวต่อไปนี้จะตั้งใจทำอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนครับ คอมเมนต์ให้หน่อยครับ ส่วนใครที่ฟังอยู่ กดเลข1ให้ทีนะครับผม ที่ยังจำกันได้กดเลข1คอมเมนต์เลข1เพื่อให้ผมมีกำลังใจเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผม ผมจะตั้งใจทำครับ ไอ้เรื่องที่ผมผอมเนี่ยปล่อยมันเถอะเดี๋ยวผมก็อ้วนแป๊บเดียว นะครับผม ตอนนี้ผมเริ่มกินได้เริ่มอะไรได้แล้ว หลายคนวัยรุ่นน่าจะเป็นนะครับ ขอไม่สอนใครเรื่องความรักนะครับผม อยากจะบอกว่าใครที่อยู่กับเราก็รักษาเขาให้ดีๆแล้วกันเท่านั้นแหละ ทุกคนนะครับผม ก็ไปละ ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามอยู่ ถึงแม้จะเหลือบ้างไม่เหลือบ้าง นะครับผม ใครที่เห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปละส่วนใครที่อยากให้ผมทำเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ก็ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย